สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าส้มจะมาทำต้มยำไก่บ้านอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่ไก่บ้านค่ะ ไก่เหนียวนะคะ ตอนนี้หมูแพงกินไก่กับปลาไปก่อนนะคะ <laughs> เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไก่เหนียวสับแล้วนะคะ เขาเรียกว่าไก่พันไข่ มันก็ไม่ได้เหนียวมากนะคะ ถ้าไก่บ้านมันจะไม่ค่อยมีเนื้อนะ ป้าส้มเคยซื้อมาทำกินด้วยกันแล้ว ลองกินใส่กันแล้วนะคะ สำหรับป้าส้มชอบไก่พันไข่ ที่เขาไม่ไม่ไข่แล้ว แล้วเขาเอามาขายเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ราคาก็ถูกด้วยกิโลละเก้าสิบบาทเองนะคะ ถูกกว่าหมูหมูตอนนี้เกือบสองร้อยแล้ว เรา ไม่ว่ากันเนาะ ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะคะ ไก่บ้านหนึ่งตัวตัวนี้ ร้อยสามสิบบาทนะคะ กิโลกว่าๆเนาะ แล้วก็เครื่องใส่ต้มก็ไม่มีอะไรมากค่ะนะ วันนี้ป้าส้มพิเศษหน่อยก็คือมีเห็ดขอนขาวค่ะนะคะ เห็ดขอนขาวป้าส้มเพาะเองนะ แล้วก็ รากผักชี ข่า หั่นนะคะ ขมิ้นหนึ่งแง่งนะคะ บุบแล้วค่ะ ไม่ต้องปอกก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ตักออกนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ พริกนะคะ มะเขือเทศค่ะ หอมแดงบุบนะคะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ มีเกลือหนึ่งช้อนนะ แล้วก็ซุปก้อน ซุปซุปไก่ก้อนนะคะ เพื่อความนัวของน้ำซุปเนาะ จะได้สดแซ่บๆนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ เพราะว่าตัวไก่ก็จะทำให้น้ำซุปอร่อยอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่าป้าส้มจะไม่กินชูรสเนาะ ช่วงนี้เจ็บหัวเข่านะคะ ไม่รู้เพราะว่ากินหน่อไม้บ่อยหรือว่ากินไก่บ่อยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันรู้สึกเจ็บหัวเข่าเนาะ น้ำปลาค่ะ ปรุงอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ นะคะ น้ำมะขามเปียกเราจะใส่ทีหลังนะ เคล็ดลับในการต้มไก่นี่เราจะเพิ่งใส่ของเปรี้ยวลงไปนะคะ มันจะมันจะเปื่อยยากนะ เราจะต้มไก่ให้เปื่อยก่อน แล้วก็ใกล้จะสุกแล้วค่อยปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย นี่ค่ะ ผักชี ใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ ต้นหอมแล้วก็ผักชีโรยหน้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้ป้าส้มตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ เสร็จเราก็จะใส่พวกเครื่องเทศลงไปก่อนค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ข่าลงไป ใส่ข่าตะไคร้ลงไปก่อนนะคะ ให้เครื่องเทศเขา ให้อ่ากลิ่นเครื่องเทศเขาออกนะคะ ใบมะกรูดลงไปก่อนชุดแรกนะคะ ป้าส้มจะใส่สองรอบนะคะใบมะกรูด ขมิ้นเนาะ รากผักชีกับต้นหอมกับหัวหอมจะยังไม่ใส่นะคะ ใส่แค่นี้ก่อนนะ พอกลิ่นเครื่องเทศเริ่มออกแล้วนะคะ น้ำร้อนแล้วเนาะ ป้าส้มจะใส่ ซุปก้อนรสไก่ลงไปนะคะ เกลือสองช้อนชาลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะไก่ป้าส้มจะเทลงไปเลยนะคะ เพราะว่าป้าส้มให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเนาะ ค่อยๆเทค่ะบาย <laughs> มือหนึ่งก็จับกล้องมือหนึ่งก็ จับไก่นะคะเป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบนะคะป้าส้มจะไม่คนค่ะ นะ เทลงไปอย่างนั้นเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ป้าส้มจะลดไฟนะคะเพื่อนๆ จะต้มไฟอ่อนค่ะจะไม่คนจะไม่ทำอะไรให้เขาเราก็จะต้มไฟอ่อนเลยนะคะ สี่สิบห้านาที ทิ้งไว้อย่างนี้เราค่อยมา ปรุงส่วนที่เหลือเพิ่มนะคะ ห้ามแตะต้องห้ามเปิดห้ามอะไรทั้งนั้นแล้วก็ให้ไฟอ่อนๆอบไว้อย่างนี้เลยค่ะ ไก่มันจะนุ่มจะเหนียวนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะรออีกสี่สิบห้านาทีมาดูกันนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ต้มมาได้สักพักหนึ่งนะคะมาดูค่ะเปื่อยแล้วนะโอเค ทีนี้ก็จะให้ป้าเอาเห็ดใส่เลยค่ะป้า เออใส่ลงไปเลยเห็ดขอนขาวนะคะ ขาลงไปด้วยเลยค่ะป้าใส่ทุกอย่างเลยในนั้นนะขาอ่อนเป็นผักนะคะ ใส่ขาอ่อนเยอะๆพอดีช่างเขาเอาขามาให้จากร้อยเอ็ดนะคะ อือหือ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียกสองช้อนนะคะ โอเค ใช่รากผักชี นี่ก็จะเร่งไฟแล้วนะคะเพื่อนๆโอเครากผักชีต้นหอมทุกอย่างเนี่ยใส่หมดเลยนะ ตอนแรกเปิดไฟอ่อนไว้นะคะ ทีนี้ก็เอาพริกดิบใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยไม่ได้ทุบมันไม่เผ็ดหรอก นิดเดียวครึ่งเดียว คนเลยค่ะ ราดต้มยำลงไปบนนี้ ตอนนี้ก็ต้มมาปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะใส่น้ำมะนาว เราจะชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติโอเคไหม อืม ใส่ผักลงไปแล้วต้มมาได้สักพักแล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ จะปิดแก๊สแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ ใส่น้ำมะนาวนะคะ ใส่พริกลงไป ไม่เป็นไรหรอกนะใส่พริกตักลงไป โอเค แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะ โรยใส่หม้อด้วยนะคะ แล้วก็โรยใส่ถ้วยด้วย เป็นอันเสร็จค่ะเพื่อนๆ ต้มแซ่บไก่บ้านนะคะ ใส่เห็ดขอนขาวเนาะ มาค่ะ ทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มยำไก่บ้านนะคะ มาค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ไม่ใช่ไก่บ้านหรอกค่ะ ไก่เหนียว ต้มยำไก่เหนียว ใส่เห็ดขอนขาวแล้วก็ใส่หน่อขาอ่อนนะคะ แซ่บมากค่ะ มาค่ะเพื่อนๆทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ